สวัสดีค่ะ น้องตั้งโอ เด็กหญิงเมลินบุญทอง อายุ แปด ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช ณ นครอุทิศ ผู้เข้าประกวดหนูน้อยวิถีไทยสี่ภาค เป็นตัวแทนภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช ฝากเป็นกำลังใจให้น้องตั้งโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ผ้าบาเต๊ะมนต์เสน่ห์แห่งดินแดนใต้ เป็นศิลปะที่วาดลวดลายลงบนผืนผ้า ผ้าปาเต๊ะหรือผ้าบาติก บางชิ้นอาจจะผ่านขั้นตอนการปิดเทียน แต้มสี ระบายสี และย้อมสี นับเป็นสิบสิบครั้งกว่าจะได้ผ้าที่สีสดใสสวยงาม ถึงแม้ปัจจุบันจะมีการผลิตที่ก้าวหน้าไปมาก แต่ผ้าปาเต๊ะก็ยังมีลักษณะเฉพาะคงความสวยงามอยู่เช่นเดิม ผ้าปาเต๊ะแต่ละผืน แต่ละลาย จะมีเรื่องราว สวยและมีเสน่ห์ในตัวทุกๆผืนผ้า ทางใต้เกือบทุกบ้านจะต้องมีผ้าปาเต๊ะเก็บไว้สวมใส่ และน้องตั้งโอก็เป็นเด็กใต้ที่รักชอบและหลงใหลในผ้าปาเต๊ะ สวมใส่แล้วน้องตั้งโอรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขมากค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผ้าบาเต๊ะสวยๆจากห้างผ้าจิมมี่ และขอขอบคุณข้อมูลผ้าปาเต๊ะจากป๊าป๊าจิมมี่ชบลา ขอบคุณค่ะ